สวัสดีครับ วันนี้เรื่องที่จะเอามาฝากก็มีเรื่องที่ทางกระดานคริปโตที่ชื่อว่า Uphold นะครับ ออกมาทวีตซ้ำทวีตเดิมเมื่อ 4 ปีที่แล้ว คือปี 2020 เนี่ยว่าราคา XRP เนี่ยถ้าไปถึง 1,000 ดอลลาร์แล้วคุณจะทวีตว่าอะไรนะครับ ซึ่งมันก็แปลกดีที่ทาง Crypto Exchange เนี่ยหรือว่ากระดานคริปโตเนี่ยออกมาทวีตเกี่ยวกับ XRP ในช่วงนี้นะครับ เหมือนกับเป็นการเชียร์ให้ซื้อ XRP ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ถ้าราคา XRP ขึ้นไปที่ 1,000 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อ 1 XRP จริงเนี่ย ผมมั่นใจเลยนะครับว่าผมคงทวีตว่าผมขายไปหมดตั้งนานแล้วนะครับ คงไม่รอให้ถึง 1,000 เหรียญนะครับ แต่ก็แปลกดีนะครับที่ Uphold เอามาเหมือน repost อีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้นะทำให้สาวก XRP ได้ตื่นเต้นแล้วก็มีความหวังกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมลงเฟซไว้แล้วนะครับ ก็คือเรื่องที่ราคาพุ่งขึ้นล่าสุดให้ได้ตื่นเต้นกันนิดนึงนะครับ ก็เรื่องที่ Grayscale นะครับที่ได้สร้าง Grayscale XRP Trust ขึ้นมา เพื่อให้คนได้ซื้อหากันนะครับ ซึ่งเป็นการปูทางไปสู่ XRP ETF ในอนาคต ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกแปลกในด้านที่ดีนะครับ คือเดิมในทาง Grayscale เนี่ยได้ถอดเหรียญ XRP ออกไปนานมากตั้งแต่ตอนที่ Ripple โดน SEC ฟ้องแล้วนะครับ พอถอด XRP ออกจากกระดานก็ยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคดี XRP ยังไม่จบดีนะครับ แต่ก็เหมือนว่าทาง Grayscale เนี่ยจะมาเริ่มต้นเอา XRP กลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาใช้ในการหากินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่า ทาง Grayscale เนี่ยเขาเดาล่วงหน้าไปแล้วว่า ต้นเดือนหน้านี้ทาง SEC ก็อาจจะไม่อุทธรณ์คดี XRP หรือเปล่าก็ต้องมาตามดูกันนะครับ ถ้าเกิดว่า Grayscale เขาเก็งว่า Ripple จะไม่ถูกอุทธรณ์นะครับคดี Ripple จะไม่ถูกอุทธรณ์ก็อาจจะกล้าที่จะเปิดตัว XRP Trust ตัวนี้ขึ้นมานะครับ หรือว่า ทาง Grayscale อาจจะมีข่าววงในที่อาจจะรู้อะไรดีๆก่อนล่วงหน้า อาจจะ ออกตัว XRP Trust เนี่ยเพื่อชิงตัดหน้าเจ้าอื่นซะก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าคดี Ripple สิ้นสุดเดือนหน้าจริงๆเนี่ยก็คงทำให้ราคา XRP ขึ้นไปได้ทันทีนะครับ ไม่มากก็น้อย อนาคต XRP ก็น่าจะสดใสนะครับ เพราะว่าก็มีหลายเจ้าที่กล้าเปิดตัวกับ XRP นะครับ ถ้าเกิดว่าคดีมันสิ้นสุดจบไปได้เนี่ยหลายหลายหลายเจ้านะครับ หลาย ๆ คู่ค้าของทาง XRP ก็น่าจะกล้าจะเปิดตัวนะครับ ตอนที่มีคดีเนี่ยก็คงไม่มีใครอยากจะเปิดตัวหรอกว่าตัวเองซื้อขายหรือทำกิจการกับทางทำธุรกิจกับทาง Ripple อยู่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะมีผลทำให้ SEC ไม่อุทธรณ์คดีของทาง Ripple ก็อาจจะเพราะช่วงนี้ทาง Gary Gensler เนี่ยถูกเล่นงานอย่างหนักนะครับ ล่าสุด Gary Gensler เองก็ถูกสอบสวนโดย Top Republican Lawmakers นะผู้ดูแลออกกฎหมายของทางทีม Republican เนี่ยแหละพรรค Republican เนี่ยแหละ ซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามกับ Gary Gensler ซึ่งเป็น Democrat อยู่แล้วนะครับ Lawmakers ก็อย่างเช่นจิมจอร์แดนนะครับ แล้วก็แพทริกแมคเฮนรี่เจมส์คอมเมอร์ เรื่องที่เกี่ยวข้องกับแกรี่ เกนสเลอร์เนี่ยไปพัวพันเรื่องที่แกลำเอียงทางด้านการเมืองนะครับในการจ้างงานเนี่ย เอาว่าเรื่องนี้คงทำให้แกวุ่นๆยุ่งๆได้มากขึ้นนะครับ อาจจะมีเวลามาใส่ใจมาสนใจคดี Ripple ได้น้อยลง ถ้าแกอยากจะตัดเรื่องกวนใจกวนใจออกไปนะ ตัดเรื่องคดี Ripple ที่จะอุทธรณ์คดี Ripple ออกไป แล้วก็รับ 125 ล้านเหรียญซึ่งเป็นค่าปรับแล้วก็จบๆกันไปก็น่าจะดีนะจริงๆ ถ้ามาดูรายละเอียดความคืบหน้าของคดี Ripple เองเนี่ย ทาง Stuart Alderoty เนี่ยทนายของทาง Ripple นะครับก็ออกมาคอมเมนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้ว่าทาง SEC เองเนี่ยได้ยอมรับว่า Crypto Asset Security นั้นเป็นคำที่ทาง SEC เนี่ยสร้างขึ้นมาเองนะครับ เพื่ออาจจะทำให้คนฟังแล้วไขว้เขวนะครับ เพราะว่าการพิสูจน์คำว่า Crypto Asset Security ว่าเป็น Investment Contract หรือว่าสัญญาในการลงทุน ทาง SEC เองก็จะต้องมีหลักฐานหลาย ๆ อย่างนะครับ รวมกันอย่างเช่นนะครับ ตัวสัญญา หรือว่าความคาดหวังในการลงทุน แล้วก็การรับรู้กันเข้าใจของการลงทุนของนักลงทุนนะครับ สิ่งเหล่านี้มันยากที่จะหาหลักฐานมาพิสูจน์ได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นทาง SEC เองจึงไม่น่าที่จะพยายามสู้ต่อในประเด็นนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ แนวโน้มคริปโตราคาคริปโตสัปดาห์หน้า ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่สำคัญที่ทางเฟดเนี่ยอาจจะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับ อย่างที่ได้พูดไปในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วว่า เนื่องจากว่าตัวเลข cpi เนี่ยหรือว่าการใช้จ่ายของภาคประชาชนเนี่ยมันลดลงนะครับ ซึ่งมันก็ตรงตามที่เฟดเขาอยากให้มันเป็นอยู่แล้วเขาขึ้นดอกเบี้ยไป เพื่อที่จะกดตัวนี้ลงนะครับกดเงินเฟ้อลง ตัว cpi ก็เป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกนะครับ แนวโน้มของที่เงินเฟ้อเนี่ยว่ามันลดลงนะครับทำให้สามารถที่จะลดดอกเบี้ยลงได้ คือจะแฟงเฟดเนี่ยก็จะมีการประชุม FOMC เนี่ยแหละ แล้วก็เพื่อที่จะดูเรื่องนโยบาย แล้วก็จะประกาศในวันที่ 18 นี้นะครับ ก็เดากันว่าน่าจะลดดอกเบี้ยลงเพื่อไม่ให้เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจเนี่ยมันดับลงไปซะก่อนนะครับ หลายคนมองว่าดีไม่ดีเฟดเนี่ยอาจจะต้องปรับลดดอกเบี้ยลงมากกว่า 0.25% นะครับ อาจจะต้องลดลงไปถึง 0.5% นะครับ ซึ่งการลดลงไปถึง 0.5%เนี่ย ก็ยังมีคนบอกว่ามันอาจจะช้าเกินไปนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจมันใกล้จะดับลงไปแล้วนะครับ มีคนเป็นห่วงกันมากนะครับ การลดดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะช่วยได้ไม่ทันนะครับ อาจจะเกิดเป็น stagflation ก็คือเงินเฟ้อเองก็ยังสูงอยู่ แถมเศรษฐกิจก็ยังถดถอยด้วยนะครับ ไม่มีการใช้จ่าย ไม่มีการสร้างอะไรขึ้นมาใหม่ๆ ไม่มีการผลิตอะไรขึ้นมา เศรษฐกิจก็เหมือนเครื่องยนต์ดับลงนะครับ เงินเฟ้อก็ยังอยู่นะครับ เงินเฟ้อนี้จะเป็นตัวขัดขวางการเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ เรื่องการเริ่มต้นเหมือนการสตาร์ทเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่ การลดดอกเบี้ยเนี่ยก็จะตรงกันข้ามกับการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมานะครับ คือแนวโน้มค่าเงินดอลลาร์เองก็จะอ่อนลงนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ราคาคริปโตเป็นเงินบาทเนี่ย ตอนนี้ราคาย่ำแย่ลงมากนะครับ ทั้งที่ราคาที่เป็น US ดอลลาร์เนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ พอการซื้อขายคริปโตก็เหมือนกับการนำเข้าส่งออกนะครับ ราคาคริปโต quote หรือว่าเสนอเป็น US ดอลลาร์เนี่ยเวลาค่าเงินบาทมันแข็งนะครับ เวลาค่าเงินบาทมันแข็งเนี่ยมันดีตรงที่เวลาเราไปเที่ยวประเทศต่างๆนะครับไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยหรือว่านำเข้าสินค้าเข้ามาเนี่ยก็จะซื้อได้ราคาถูกนะครับราคาน้ำมันเนี่ย ถ้าเงินบาทแข็งเนี่ยเราก็ซื้อได้ถูกลงไปนะครับราคาน้ำมันในประเทศก็จะถูกลงไปนะครับซื้อคริปโตก็จะได้ราคาถูกลงอย่างที่เห็นเนี่ยแหละว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันก็ถูกลงราคาคริปโตมันก็ร่วงลงไปนะครับขณะที่ราคาของที่เป็น US ดอลลาร์เนี่ยสูงขึ้นด้วยซ้ำนะครับ ช่วงนี้เงินบาทแข็งซื้อทองก็จะซื้อได้ถูกนะครับราคาทองคำเนี่ยจริงๆแล้วตลาดโลกมันพุ่งขึ้นนะเป็น US ดอลลาร์เนี่ยมันพุ่งขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเงินดอลลาร์มันอ่อนนะครับแล้วก็คนไปเข้าทองกันเยอะเข้าซื้อทองกันเยอะนะครับ ตอนนี้เงินบาทแข็งก็เลยราคาทองเลยกลายเป็นไม่ค่อยขยับนะครับราคาตลาดโลกขึ้นเงินบาทแข็งราคาเลยไม่ค่อยขยับแต่ถ้าเกิดว่าในทางกลับกันครับถ้าเราส่งออกเนี่ย ส่งออกมันก็เหมือนกับเราขายเหรียญคริปโตเนี่ยนะครับ เงินบาทแข็งก็จะไม่ดีนะครับเงินบาทแข็งไม่ดีต่อการส่งออก ก็คือเวลาเรามีเหรียญอยู่แล้วเราขายเหรียญเนี่ยเราจะได้เงินบาทกลับมาน้อยนะครับลองคิดดูนะครับเงินบาทแข็งจากล่าสุดเนี่ย37 บาทต่อดอลลาร์นะครับตอนนี้ แข็งขึ้นไปปาเข้าไป33 บาทต่อดอลลาร์อยู่แล้วนะครับในเวลาแค่แป๊บเดียวไม่กี่สัปดาห์เองถ้าเทียบแล้วก็คือเหมือนเราอยู่ดีๆเนี่ยราคา XRP ถ้าที่อัตราแลกเปลี่ยน37 บาทต่อดอลลาร์นะครับราคาสมมุติราคา XRP อยู่ที่20 บาท ต่อ 1 เหรียญ XRP นะครับแต่พอดอลลาร์เนี่ย อ่อนลงไปนะครับเงินบาทแข็งขึ้นไปที่33 บาทต่อดอลลาร์ปุ๊บเนี่ยราคา XRP จาก 20 บาทต่อ XRP เนี่ยจะเหลือแค่ 17.8 บาทเท่านั้นเองนะครับพูดง่ายๆคือหายไปเนี่ยอย่างน้อยๆก็คือ 10% นะครับ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ คือการที่เราจะทำกำไรได้ก็เลยยากขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ากว่าที่ราคา XRP จะเพิ่มขึ้นทั้ง 10% เนี่ยก็ลำบากมากมายอยู่แล้วครับแต่ว่าพอดอลลาร์อ่อนลงไปปุ๊บ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือเงินหายอยู่ดีเงินหายไป10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ในเวลาไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ที่อยากจะบอกก็คือว่าการลดดอกเบี้ยของเฟดนะก็น่าจะทำให้ราคาคริปโตนะเป็น US ดอลลาร์เนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นแต่ว่าเป็นเงินบาทแล้วอาจจะร่วงลงไปอาจจะอ่อนลงไปได้นะครับเพราะว่าเงินดอลลาร์มันอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเวลาเป็นเงินบาทก็จะอ่อนลงไปนะครับคงต้องลองดูคิดว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยคงจะไม่ปล่อยให้ดอลลาร์อ่อนลงไปแบบ32 บาท31 บาทนี่คงยากนะครับอาจจะต้อง มีการลดดอกเบี้ยนะครับลดดอกเบี้ยนโยบายของไทยเนี่ยลงไปด้วยนะครับไม่งั้นก็จะทำให้เวลาค่าเงินบาทมันแข็งมากๆนะครับก็จะกระทบต่อการส่งออกกระทบต่อการท่องเที่ยวอะไรต่างๆอีกเรื่องนึงนะครับนักลงทุนอาจจะกลัวที่จะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตนะครับอาจจะเอาเงินไปลงที่ในทองคำซะมากกว่าแทนที่จะเป็นคริปโตนะครับนั้นคงจะต้องมาดูกันว่าหลังจากประกาศอัตราดอกเบี้ยในวันที่18นี้แล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่าราคาคริปโตจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ อีกที่อันนึงก็คือคดีของ Ripple เนี่ยภายในวันที่7เดือนหน้านี่ก็อีกแป๊บเดียวแล้วนะคุยกันมานี่ก็ มันใกล้แล้วนะครับอีกประมาณสัก3สัปดาห์เท่านั้นเองว่าที่จะต้องลุ้นกันว่าทาง SEC เนี่ยจะอุทธรณ์หรือเปล่านะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ